หลาย ๆ ครั้งนะครับผมมักจะมีคำถามว่ามือใหม่อยากจะลงทุนควรเริ่มยังไงดีนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับผมจะมาให้คำตอบกับทุกท่านว่า ถ้าคุณกำลังจะเป็นมือใหม่ที่มีประสบการณ์การลงทุนเป็นศูนย์เลยนะคุณจะต้องเริ่มต้นอย่างไรฮะ แล้ววันนี้นะครับก็อยู่กับผมท็อปนะครับกับ BKT WEALTH นะครับที่จะให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเงินและการลงทุนครับ สิ่งสำคัญที่สุดที่มือใหม่จำเป็นต้องรู้นะครับอย่างแรกครับคุณต้องรู้ว่าคุณกำลังลงทุนในอะไร สิ่งที่คุณกำลังจะเอาเงินเข้าไปลงทุนนั้นนะมันคืออะไรมันเป็นแบบไหนจับต้องได้ไหมมีจุดเด่นจุดด้อยอะไรรูปแบบมันเป็นยังไงนะครับและเรื่องที่2ครับไอสิ่งที่คุณไปลงทุนนั้นน่ะมันมีความเสี่ยงอะไรบ้างความเสี่ยงมีหลายแบบนะครับเช่นความเสี่ยงที่อาจจะเกิดจากอายุสัญญาการลงทุนนะครับเคยเห็นไหมครับว่าการลงทุนบางประเภทเนี่ยคุณลงทุนแล้วต้องลงทุนต่อเนื่องนะด้วยจำนวนเงินที่เท่ากันด้วยเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณหยุดลงทุนนะครับเงินของคุณก็จะสูญหายไปบางส่วนหรือมีผลกระทบบางอย่างนี่ก็เป็นความเสี่ยงรูปแบบหนึ่งหรืออีกประเภทหนึ่งครับเป็นความเสี่ยงที่เกิดจากความผันผวน วันนี้ลงทุนไป1,000พรุ่งนี้อาจจะเหลือ800 700 600นะฮะนี่ก็คือความเสี่ยงอีกรูปแบบหนึ่งเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นคุณต้องรู้2เรื่องครับ1คุณต้องรู้ว่าคุณกำลังลงทุนในอะไรและ2คุณต้องเข้าใจมันครับว่าความเสี่ยงของการลงทุนนี้คืออะไรนั่นเอง ผมแนะนำตรงๆเลยนะครับสำหรับมือใหม่ที่ไม่มีประสบการณ์เลยนะครับประสบการณ์เป็นศูนย์เลยนะให้คุณเริ่มศึกษาจากกองทุนรวมก่อนนะกองทุนรวมคืออะไรกองทุนรวมก็คือการที่เอาเงินของนักลงทุนทุกคนเนี่ยนะมารวมกันแล้วเขาก็จะไปจ้างคนคนหนึ่งขึ้นมาเรียกว่าผู้จัดการกองทุนครับทำหน้าที่หลักนะครับในการเอาเงินกองนี้ไปเทรดหุ้นไปซื้อขายคริปโตไปลงทุนในอสังหาหรือสินทรัพย์ประเภทไหนก็แล้วแต่ครับกำไรที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับผู้จัดการกองทุนเขาก็จะขอหักเปอร์เซ็นต์เป็นค่าจ้างของเขาที่เราเรียกกันว่าค่าธรรมเนียมครับเมื่อเราเหลือกำไรเท่าไหร่เนี่ยนะครับกำไรส่วนนี้เขาก็อาจจะจ่ายในรูปแบบของเงินปันผลออกมาให้กับนักลงทุนหรือเขาก็อาจจะไม่จ่ายเงินปันผลครับแต่เอากำไรตรงนี้กลับเข้าไปทบในกองทุนเพื่อเอาไปทำกำไรต่อยอดทำให้มูลค่าเงินในกองทุนเนี่ยนะครับมันเพิ่มขึ้นและกองทุนของเราเนี่ยนะครับก็จะโตขึ้นนั่นเองครับ กองทุนรวมเนี่ยครับหลักๆมีข้อดี3เรื่องด้วยกันนะเรื่องแรกนะครับใช้เงินลงทุนน้อยมากครับทุกคนเชื่อไหมครับว่าเงินลงทุนขั้นต่ำที่เราจะลงทุนในกองทุนรวมเนี่ยนะครับคือเริ่มต้นแค่บาทเดียว ถ้าเราจะไปลงทุนในสินทรัพย์อื่นเช่นทองคำนะอาจจะต้องใช้เงินเป็นหมื่นแต่ในกองทุนรวมนี่ครับคุณใช้เงินแค่หลักร้อยก็ลงทุนในกองทุนรวมทองคำได้และกองทุนเนี่ยนะครับมีหลากหลายประเภทครับให้เลือกตามความเสี่ยงที่แตกต่างกันข้อ2ครับมีผู้เชี่ยวชาญคอยดูแลไม่ว่าจะเป็นกองทุนตราสารหนี้กองทุนในตลาดหุ้นกองทุนอสังหาหรือแม้กระทั่งกองทุนทองคำก็จะมีผู้ที่มีความชำนาญและเชี่ยวชาญในด้านนั้นๆนะครับเข้ามาบริหารความเสี่ยงแทนเราและสุดท้ายครับมันช่วยลดความเสี่ยงจากการลงทุนได้ค่อนข้างเยอะก็ต่อเนื่องมาจากข้อที่แล้วเนี่ยแหละครับเมื่อมีผู้ชำนาญและมีประสบการณ์เข้ามาดูแลนะครับความเสี่ยงก็จะลดลงเมื่อเทียบกับการที่เราไปลงทุนด้วยตัวเองนั่นเองและทั้งหมดนี้นะครับคือสิ่งที่ผมในฐานะที่ปรึกษาอยากจะบอกทุกคนว่าถ้าคุณเป็นมือใหม่ที่กำลังจะเริ่มลงทุน ควรจะเริ่มลงทุนจากกองทุนรวมก่อนแต่ถ้าเกิดคุณนะครับอาจจะยังไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อกับกองทุนรวมหรืออยากขอคำปรึกษาเพิ่มเติมนะครับสามารถติดต่อเข้ามาที่ทุกช่องทางของเราได้เลยไม่ว่าจะเป็นทางแชททาง Line แอดนะครับหรือโทรติดต่อเข้ามาตามข้อมูลที่ขึ้นที่อยู่ด้านล่างนี้นะและสุดท้ายนี้นะครับถ้าเห็นว่าคอนเทนต์นี้ดีนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนคอนเทนต์ดีๆจากทางผมด้วยนะครับขอบคุณครับ